ในชีวิตจริงของเรานั้นยากที่จะหลีกเลี่ยงคนพาลหรือคนโง่ที่คอยใส่ร้ายดูหมิ่น หรือใช้คำพูดที่ขาดปัญญาทิ่มเสาแม้เราจะไม่ไปทำอะไรเขาเลยก็ตามแต่การตอบโต้ด้วยอารมณ์ด้วยคำเถียงหรือความพยาบาทไม่เคยทำให้เราดูสูงขึ้นเลยตรงกันข้ามกลับยิ่งทำให้เราตกต่ำลงมาอยู่ในระดับเดียวกับเขา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่าโกรธทอบคนที่โกรธอย่าเถียงตอบคนพาลเพราะการตอบโต้กับคนไม่รู้ด้วยอารมณ์ย่อมทำให้เรากลายเป็นคนไม่รู้เหมือนกันในขณะที่เขาแพ้ภัยตัวเองคนที่มีธรรมะในใจจะนิ่งแต่ไม่ใช่นิ่งแบบยอมแพ้เป็นความนิ่งที่สง่างามเยือกเย็นและเหนือชั้นกว่าคำพูดร้ายๆทั้งปวง คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักหลักธรรมะที่ทรงพลังที่ช่วยให้คุณ ไม่จำเป็นต้องเถียงกับคนพาลแต่ใช้ธรรมะตอบโต้ในแบบที่เขาเองต้องอับอายและ ถอยกลับไปด้วยความรู้สึกแพ้ภัยตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีไม่ต้องก้าวร้าว และไม่ต้องลดตัวลงแม้แต่น้อย หนึ่ง นิ่งให้เป็นเพราะคนพาลเกลียดความนิ่งที่สง่างาม คนพาลมักชอบการปะทะเพราะเขาหวังให้เราโกรธหวังให้เราเสียศูนย์หวังให้เราแสดงด้านแย่ๆออกมาเพื่อเขาจะรู้สึกว่า เขาคุมเกมอยู่แต่สิ่งที่ทำร้ายคนพาลที่สุดกลับไม่ใช่คำเถียงหักแต่คือความนิ่งที่สง่างามของเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง เมื่อเราฝึกใจให้สงบแม้เขาจะพูดจาเยาะเย้ยดูถูกลับหลังหรือ ซึ่งหน้าเราก็แค่ยิ้มบางๆและไม่พูดโต้เถียงคนพาลจะเริ่มอึดอัดเพราะคำพูดของเขาไม่มีพลังและไม่สามารถควบคุมใจเราได้เลย ตัวอย่างการใช้จริง หากญาติหรือคนรู้จักพูดจาประชดประชันต่อหน้าคนอื่นคุณไม่จำเป็นต้องเถียงหรือสวนกลับในทันทีลองสบตาเขายิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วเปลี่ยนเรื่องอย่างสุขุมคนอื่นจะเห็นคุณเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าในทันที สอง อย่าใช้ความจริงโต้คนพาลเพราะเขาไม่แสวงหาความจริง คนพาลหรือคนโง่มักไม่สนใจความจริงพวกเขาแค่อยากชนะอยากมีอำนาจ อยากให้เราหงุดหงิดดังนั้นต่อให้เรามีเหตุผลที่ดีแค่ไหนเขาก็จะไม่ฟังและยังเอาคำพูดเรามาบิดเบือนอีกด้วย พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ชัดว่า ไม่ควรเข้าไปโต้เถียงกับคนโง่เพราะเราจะเสียเวลาและเสียปัญญาเปล่า การตอบคนพาลด้วยความจริงมีแต่จะทำให้เราหมดพลังจึงควรยิ้ม และปล่อยผ่าน ให้คำพูดเขาลอยไปเหมือนเราคือผืนน้ำใสที่คำพูดสกปรกใดๆก็ทำให้ขุ่นไม่ได้ ตัวอย่างการใช้จริง หากมีญาติพี่น้องบางคนพูดว่าเองมันไม่เคยทำอะไรได้ดีเลยแทนที่คุณจะเถียงว่า ไม่จริงฉันทำให้คุณเงียบแล้วยิ้มและตอบว่าขอบคุณสำหรับความเห็นครับจบการสนทนาไปเลยเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ดูแย่ในสายตาคนอื่น สาม อย่าปล่อยให้คำพูดคนพาลมาเปลี่ยนความสุขในใจคุณ สิ่งที่คนพาลต้องการมากที่สุดคือการพรากความสุขของคุณไป พวกเขาจึงใช้คำพูดจิกกัดคำดูถูกคำประชดเพื่อให้คุณเสียความมั่นใจในตัวเองแล้วกลายเป็นคนที่ทุกข์เหมือนเขา แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ไม่มีใครเอาความทุกข์มายัดใส่ใจเราได้ถ้าเราไม่เปิดใจรับมันเอง ดังนั้นหากคุณเชื่อมั่นในคุณค่าตัวเองและไม่เปิดใจรับคำพูดไร้สาระของคนพาล คำพูดเหล่านั้นก็ไม่มีวันทำร้ายคุณได้ ตัวอย่างการใช้จริง ถ้ามีคนพาลในที่ทำงานบอกว่าทำงานแบบนี้ใครเขาจะให้โปรโมท คุณแค่ตอบในใจว่า ไม่ต้องรอให้เขาเห็นค่าเราเพราะคนที่มีตามืดบอดยังไงก็ไม่เห็นแสงสว่างแล้วกลับไปทำงานด้วยความภาคภูมิใจเพราะคุณรู้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ในปากคนพาล สี่ คนพาลคือครูของสติถ้าใจเรารู้ทันเราจะยิ่งสูงส่ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อถูกกล่าวร้ายถูกด่าถูกใส่ร้ายป้ายสีคนมีปัญญาย่อมไม่หวั่นไหวเพราะเขารู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง คนพาลคือผู้ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าการใส่ร้ายการพูดจาร้ายแรงนั้นย้อนกลับมาทำร้ายจิตเขาเองก่อนแต่เราซึ่งฝึกตนตามแนวทางแห่งพุทธะต้องใช้เขาเป็นเครื่องฝึกใจของตนเองแทนที่จะตอบโต้หรือโกรธกลับ เมื่อเขาด่าเราได้รู้ว่าเรายังโกรธไหม เมื่อเขาว่าเราได้รู้ว่าเรายังติดดีไหม เมื่อเขาก่อกวนเราได้รู้ว่าใจเรานิ่งหรือยัง นี่แหละคือครูที่มาในรูปของศัตรู วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง สมมุติคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ชอบประชดประชันใส่คุณทุกครั้งที่อยู่ในกลุ่มเช่นพูดว่า งานดีเพราะมีคนชอบเอาหน้าแบบบางคนสินะ แทนที่คุณจะหงุดหงิดตอบกลับหรือพยายามแก้ต่างให้ตัวเองให้คุณฝึกใช้สติรู้ทัน เพียงพิจารณาว่าอารมณ์เราเริ่มขึ้นไหมแล้วหายใจเข้าออกยาวๆพูดกับตัวเองว่า เขาเป็นแบบนี้เพราะเขายังไม่เข้าใจตนเองไม่ใช่เพราะฉัน เมื่อคุณเงียบแต่แผ่เมตตาให้เขาในใจร้อยครั้งเขาพูดคุณก็จะมั่นคงเหมือนหินผา และสุดท้ายเขาจะเบื่อกับการด่าคนที่ไม่รู้สึกเจ็บและย้ายไปหาเหยื่อรายใหม่เอง ห้า อย่าปรุงแต่งคำพูดคนพาลให้กลายเป็นความทุกข์ของตัวเอง คำพูดของคนพาลเป็นแค่เสียงลมถ้าใจเราไม่หยิบมันมาแปลความเราก็จะไม่เจ็บเลยแม้แต่น้อย ธรรมชาติของจิตมนุษย์คือชอบคิดชอบปรุง เรามักไม่ได้ทุกข์จากสิ่งที่เขาพูดแต่เราทุกข์จากสิ่งที่เราแปลความในใจตัวเอง เช่น เขาพูดว่าแกมันล้มเหลว เรากลับไปตีความว่าฉันคงไร้ค่าแน่เลย เขาพูดว่าไม่มีใครรักคุณหรอก เราคิดเองว่าจริงสิฉันคงน่าสงสาร นี่แหละคือการเอามีดของเขามากรีดใจตัวเองอีกทีด้วยมือเราเอง วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง หากมีคนพูดกับคุณว่าฉันไม่เคยเห็นคุณทำอะไรดีเลย แทนที่คุณจะตกใจเสียใจหรือรู้สึกแย่ให้คุณใช้ขันธ์ห้าพิจารณาทันทีว่า คำพูดนี้เป็นเพียงเสียงที่ได้ยิน จิตเราคือผู้รับรู้เสียงนั้น ความเจ็บปวดคือเวทนาที่ลอยขึ้นมา ตัวเราคือผู้รู้ที่มีสิทธิ์เลือกจะปล่อยผ่านหรือจะถือมันไว้ คุณเพียงยิ้มบางๆแล้วเดินไปโดยไม่คิดต่อคุณคือผู้ไม่ยอมให้ใครยัดยาพิษเข้าปาก และคนพูดจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมเขาแทงเราแล้วเราไม่สถาน หก อย่าตอบโต้อะไรทั้งนั้นเพราะความเงียบคือดาบที่คมที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าการสงบระงับความโกรธด้วยความไม่โกรธเป็นความชนะที่ยิ่งใหญ่ โลกยุคนี้เต็มไปด้วยคนช่างพูดแต่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องผู้สงบมากกว่าเพราะการสงบต้องใช้พลังใจมหาศาลต้องรู้จักยังต้องรู้จักวางต้องรู้จักให้อภัย เมื่อเรานิ่งอย่างมีเมตตาคนพาลจะรู้สึกเหมือนตะโกนอยู่ในถ้ำเสียงสะท้อนนั้นจะย้อนกลับไปหาตัวเขาเองและทำให้เขาเงียบลงในที่สุด วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง หากในครอบครัวมีญาติพี่น้องที่ชอบพูดประชดเช่นได้ดีแล้วลืมย่าสินะ ให้คุณเงียบไม่พูดอะไรเลยแม้จะรู้สึกถูกกดดันให้ตั้งใจทำสิ่งดีต่อไปอย่างมั่นคงเช่นดูแลพ่อแม่สร้างชีวิตตนเองให้มั่นคงโดยไม่จำเป็นต้องแก้ตัว ความเงียบของคุณจะค่อยๆทำให้เขารู้สึกอายที่ตัวเองทำตัวเหมือนเด็ก สุดท้ายคำพูดของเขาจะกลายเป็นเสียงรบกวนที่ไม่มีใครฟัง และคุณจะกลายเป็นคนสง่างามขึ้นทุกวัน เจ็ด ความนิ่งของคนฉลาดคือการปกป้องศักดิ์ศรีอย่างทรงพลังที่สุด พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดอดทนต่อวาจาหยาบคายได้ผู้นั้นคือผู้แข็งแกร่งในธรรม เวลาถูกด่าว่าหรือถูกประมาทด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเรามักรู้สึกอยากเอาคืนทันทีเพราะอัตตาของเรารู้สึกถูกทำร้ายแต่ในความเป็นจริงการตอบโต้ด้วยวาจากลับไปก็เป็นการลดตัวลงไปอยู่ในระดับเดียวกับคนพาล คนที่นิ่งได้ต่างหากคือคนที่รักษาศักดิ์ศรีตัวเองไว้ได้จริงไม่ใช่ด้วยคำพูดเสียงดัง แต่ด้วยพลังของความสงบความสุขุมและความเยือกเย็น ตัวอย่างนำไปใช้ สมมุติว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่พูดใส่คุณต่อหน้าคนอื่นว่า ถ้าฉันเป็นหัวหน้า ฉันจะไม่เลือกคนอย่างเธอหรอก แทนที่คุณจะตอบว่างั้นเธอคงไม่มีวันเป็นหัวหน้าแน่ คุณกลับเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดแค่ว่าขอบคุณนะด้วยน้ำเสียงราบเรียบแล้วหันไปทำงานต่อ ในเวลาไม่นานคนรอบข้างจะเห็นความนิ่งความสุขุม และการไม่โต้เถียงของคุณ ในขณะที่เพื่อนคนนั้นจะค่อยๆเผยความพาลความไม่เป็นมืออาชีพออกมาเอง คุณไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีใดๆแต่กลับชนะได้ด้วยความนิ่ง แปด ใช้ความเมตตาเป็นเกราะแล้วจะไม่มีใครทำร้ายใจเราได้อีก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจงแผ่เมตตาแม้แก่คนที่ทำร้ายเจ้าเพราะเขาคือผู้หลงทาง เมตตาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่การยอมจำนนหรือเป็นเหยื่อ แต่คือพลังจิตอันยิ่งใหญ่ที่สามารถสลายอัตตาของตัวเราเองและผู้อื่นได้ในเวลาเดียวกัน การมีเมตตากับคนพาลไม่ได้แปลว่า เรายอมให้เขาทำร้ายเราซ้ำๆ แต่หมายถึงเรายอมรับว่าเขายังหลงผิดและเราเลือกไม่ร่วมหลงไปกับเขา เราจึงวางใจไว้ที่ความเข้าใจมากกว่าอารมณ์โต้ตอบ ตัวอย่างนำไปใช้ หากคุณมีญาติพี่น้องคนหนึ่งที่ชอบพูดจาดูถูกดูแคลนคุณเช่น เก่งแค่ปากงานจริงยังทำไม่เป็น ให้คุณฝึกแผ่เมตตาในใจว่า ขอให้เขาพ้นจากความอิจฉา ขอให้เขาพบทางแห่งปัญญา ขอให้เขามีความสุข แล้วคุณหันไปทำสิ่งดีๆของคุณอย่างเงียบๆ เช่นทำบุญดูแลพ่อแม่ตั้งใจทำงาน เมื่อวันเวลาผ่านไปความเมตตาของคุณจะตีกลับความพาลของเขาให้เบาบางลง หรืออย่างน้อยเขาก็จะรู้ว่าต่อให้พูดแย่แค่ไหนคุณก็ไม่หวั่นไหว เก้า จงยืนอยู่ในธรรมแล้วปล่อยให้เขาตกหลุมแห่งอัตตาของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนโง่จะพ่ายแพ้ต่อกิเลสของตนเองเสมอ คนที่ด่าเราตลอดคนที่จ้องจะเหน็บแนมใส่ เราไม่ได้มีอำนาจอะไรจริงๆ อำนาจที่เขามีคือสิ่งที่เราให้ไปด้วยการโกรธกลับหรือทุกข์ใจตามเขา แต่เมื่อเรายืนอยู่ในธรรมไม่ตอบโต้ไม่ดราม่าไม่บ้าอารมณ์ตาม เรากำลังถอนพลังจากเขาและกำลังแสดงให้เห็นว่า คนที่ยิ่งเงียบในธรรมคือคนที่เหนือกว่าในทุกสนาม ตัวอย่างนำไปใช้ คุณอาจเป็นลูกสะใภ้ในครอบครัวใหญ่ที่โดนแม่สามีพูดจาแขวะ เช่น ลูกฉันดูโทรมลงนะตั้งแต่มีมีคนนี้เข้าบ้าน ในสถานการณ์นี้คุณมีสิทธิ์จะตอบโต้แต่คุณเลือกไม่ตอบ คุณเลือกดูแลลูกสามีอย่างเต็มที่ดูแลครอบครัวเงียบๆมีน้ำใจเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปสามีจะเห็นคนในบ้านจะสังเกตและคำพูดของแม่สามีจะย้อนกลับ มาทำให้เธอรู้สึกผิดเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนอกจากยืนอยู่บน สิบ อย่าทิ้งหลักเมื่อคนอื่นไร้หลัก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าบุคคลไม่ควรละทิ้งธรรมอันดีของตน เพราะความโกรธหรือเพราะคนอื่นทำไม่ดี บางครั้งเรารู้สึกว่าฉันดีกับเขาแต่เขากลับไม่ดีตอบ จนเกิดความน้อยใจหรือแม้แต่คิดจะเอาคืน แต่นั่นคือการถูกลากลงสู่สนามแห่งคนพาลที่ใช้หลักความสะใจมากกว่าหลักธรรม ธรรมสอนให้เรายืนอยู่กับความดีของตัวเองไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อรักษาใจให้สงบท่ามกลางคลื่นพายุของอารมณ์จากคนอื่น ตัวอย่างนำไปใช้ ในที่ทำงานหากคุณทำหน้าที่เต็มที่แต่เพื่อนร่วมงานกลับชอบใส่ร้าย หักหลัง คุณอาจรู้สึกว่าถ้าเขาเล่นสกปรกฉันก็จะไม่ทนอีกแล้ว แต่พระพุทธองค์สอนให้เราไม่ละทิ้งธรรมแม้ในยามโดนรังแก ให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีต่อไปมีวินัยซื่อสัตย์ไม่ตอบโต้ด้วยความต่ำ ผลลัพธ์สุดท้ายจะทำให้คุณยิ่งโดดเด่นและเขายิ่งกลายเป็นคนที่ไม่มีใครเคารพ เพราะคุณยืนอยู่บนหลักในขณะที่เขาหลุดจากหลักไปแล้ว สิบเอ็ด ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคือกฎตายตัวในพุทธศาสนาที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เวลาคนพาลทำร้ายเราทั้งต่อหน้าและลับหลังเรามักรู้สึกว่าทำไมเขายังไม่เป็นอะไร แต่สิ่งที่พุทธองค์เน้นย้ำเสมอคือกรรม ไม่ใช่คนหรือเวลา แต่คือพลังที่แม่นยำและยุติธรรมที่สุดในจักรวาลนี้ หน้าที่ของเราไม่ใช่ตามล้างตามเช็ดความผิดของเขา แต่คือการอยู่นิ่งๆและให้กรรมค่อยๆทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบงันและแม่นยำ ตัวอย่างนำไปใช้ คนที่นินทาคุณบ่อยๆอาจยังดูสุขสบายใช้ชีวิตตามปกติ แต่ลองสังเกตไปเรื่อยๆคุณจะเห็นว่าเขามีปัญหาบางอย่างเข้ามาโดยไม่รู้ตัว สุขภาพแย่ลงจิตใจว้าวุ่นหรือถูกคนอื่นกระทำแบบเดียวกับที่เขาทำกับคุณ ไม่ใช่คำสาปไม่ใช่บาปแช่ง แต่เป็นเพราะพลังของกรรมที่ซึมซับทุกพฤติกรรม และคืนผลอย่างถูกต้องแม่นยำตามเวลา สิบสอง เมื่อใจเรานิ่งเขาจะหมดพลัง คนพาลจะยิ่งแรงเมื่อเขารู้ว่าเราหวั่นไหว แก่นธรรมที่ควรรู้ สิ่งที่คนพาลต้องการไม่ใช่เหตุผล แต่คือปฏิกิริยา เขาอยากเห็นคุณโมโหเถียงกลับเจ็บใจหรือแสดงความอ่อนแอ เพราะยิ่งคุณหวั่นไหวเขายิ่งรู้สึกมีอำนาจ แต่เมื่อคุณฝึกใจให้สงบวางเฉยไม่โต้ตอบ เขาจะค่อยๆเสียพลังเพราะไม่มีเป้าหมายให้ทำร้าย นี่แหละคือการดับไฟด้วยความเย็นอย่างแท้จริง ตัวอย่างนำไปใช้ เพื่อนร่วมงานบางคนอาจชอบพูดแขวะคุณประจำ เช่น ก็ไม่เก่งหรอกแต่ขยันพูด ถ้าคุณตอบกลับเขาจะรู้ว่าคำพูดเขาได้ผล แต่ถ้าคุณยิ้มเฉยๆหรือเงียบไม่แสดงอารมณ์ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมพูดไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ในที่สุดเขาจะหมดความสนุกและหยุดไปเอง สิบสาม อย่าให้คำพูดคนพาลมากำหนดคุณค่าของชีวิตเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าถือเอาคำพูดของผู้อื่นมาตัดสินค่าของตน หนึ่งในกับดักใหญ่ของคนที่ตกเป็นเป้าคือเชื่อในสิ่งที่คนพาลพูด ไม่ว่าจะเป็นคำแขวะคำดูถูกหรือคำประชดประชัน แต่คำพูดเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนความจริงของคุณ มันสะท้อนเพียงใจของเขาที่เต็มไปด้วยอคติความริษยาหรือความไม่รู้ การที่คุณยอมให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้คุณรู้สึกด้อย คือการยกอำนาจในชีวิตไปให้กับคนที่ไม่ควรได้มัน ตัวอย่างนำไปใช้ มีคนบอกคุณว่าทำไมไม่เก่งเหมือนคนนั้นล่ะ หรือแค่นี้ก็ทำไม่ได้เหรอ อย่าหยิบคำพวกนี้มาใส่ใจให้กลับมาทบทวนว่า ฉันทำเต็มที่แล้วหรือยัง ฉันพัฒนาขึ้นจากเมื่อวานไหม จงให้คุณค่าในตัวเองมาจากความพยายามและความตั้งใจไม่ใช่จากปากใคร สิบสี่ เปลี่ยนความอาฆาตเป็นพลังพัฒนา พระพุทธองค์ตรัสว่าจงดับความโกรธด้วยความเมตตาดับความชั่วด้วยความดี ทุกครั้งที่คนพาลพูดจาแย่ๆหรือดูถูกเราความรู้สึกอาฆาตจะแวบเข้ามา แต่อารมณ์นั้นไม่ต่างจากไฟที่เผาใจตัวเองก่อนเผาใคร พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เรายอมแพ้แต่สอนให้เปลี่ยนความเจ็บเป็นแรงใจ ให้เราใช้สิ่งที่เขาทำมาเป็นพลังผลักดันตัวเองให้เก่งขึ้นสูงขึ้น และพิสูจน์ว่าคนดีไม่ต้องเถียงให้เหนื่อยแต่ให้สำเร็จจนเขาพูดไม่ออก ตัวอย่างนำไปใช้ ถ้าเขาพูดว่าคุณทำไม่ได้หรอก จงใช้คำนี้เป็นแรงผลักให้คุณทำได้ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะเขาแต่เพื่อพิสูจน์ให้ตัวคุณเองเห็น ว่าเสียงคนพาลไม่มีน้ำหนักถ้าคุณไม่ให้คุณค่า สิบห้า จงสูงให้เขาต่ำเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เรายกจิตยกใจและไม่เสมอกับคนพาล แก่นธรรมที่ควรรู้ คนพาลอยากลากคุณลงไปทะเลาะในระดับต่ำๆ แต่เมื่อคุณไม่ตกไปในเกมของเขาไม่ลดตัวลงเถียงไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ คุณจะยิ่งสูงขึ้นในสายตาคนรอบข้าง และเขาจะต่ำลงด้วยพฤติกรรมของตัวเอง นี่คือจิตวิทยาแห่งความนิ่งที่ชนะคนพาลได้โดยไม่ต้องออกแรง ตัวอย่างนำไปใช้ เมื่อเขายั่วยุด้วยคำพูดเช่น แน่จริงก็พูดมาสิ คุณแค่ยิ้มแล้วเดินออกมาเงียบๆ คนอื่นจะเห็นว่าใครคือคนมีวุฒิภาวะ และใครคือคนไม่มีราคาแม้แต่จะเถียงด้วย สรุป คนพาลไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่คือบททดสอบที่ให้เราเลือก ว่าจะตกต่ำลงไปเล่นเกมแบบเขา หรือจะยืนอยู่บนหลักของธรรมะอย่างสง่างาม เมื่อคุณเข้าใจและใช้ธรรมะสิบห้าข้อนี้ในชีวิต คุณจะพบว่าไม่ต้องใช้เสียงดังไม่ต้องใช้อารมณ์ แค่ความนิ่งและปัญญาก็ทำให้คนพาลพ่ายแพ้ไปเอง